อ้าวมันฝรั่งกูทำไมกลายเป็นน้ำแข็งงี้วะเนี่ยมันฝรั่งแช่แข็งเหรอกูบอกแล้วว่าใช่ไหมว่าอย่าเอาไปแช่ช่องฟิตยุคน้ำแข็งสินะยุคที่น้ำแข็งปกคลุมโลกมากกว่าครึ่งซีกแล้วก็เป็นยุคที่คนแต่ก่อนเขากินแมมมอสกันอย่างสนุกสนานซึ่งใช่กูอยากแดกมากตอนนี้เอาล่ะมาในเมื่อกูมาอยู่ในยุคน้ำแข็งแล้วตัวที่ได้จะจำเป็นที่สุดก็คือตัวที่สามารถโจมตีเป็นไฟซึ่งใช่แน่นอนนี่เลยเขี้ยวกุดกูต้องแบกแล้วตานี้ส่วนไอ้แตงมกน้ำแข็งนี่ไม่น่าจะได้ใช้หรอกเพราะไอ้พวกหานี่มันมีเสื้อกันหนาวอ่ะเออเสื้อกันหนาวมันก็น่าจะกันหนาวอ่ะตามตัวเลยเอาล่ะมาเขี้ยวกุดกูให้ความอบอุ่นให้ความอบอุ่นกันสักหน่อยไอ้พวกนี้มันขาดความอบอุ่นเดี๋ยวนะมือมือแช่แข็งงั้นเลยใครมันเอามือไปแช่แข็งเล่นวะไอ้ห่าจะว่าไปมือไอ้นี่เหมือนมันจะมีความสามารถก็คือเปลี่ยนเลนซอมบี้อ่ะเออมันน่าจะมีความสามารถก็คือเปลี่ยนเลนซอมบี้ซึ่งก็ เอ้ยเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเลนซอมบี้กูก็สู้ง่ายดิเออคิดอะไรของมึงเนี่ยไอ้พวกซอมบี้เนี่ย นี่เจอกูพีชูเตอร์ร่างสามผมควรเลิกเรียกไอ้พีชูเตอร์ร่างสามได้แล้วนะเพราะว่ามันชื่อยาวเกินไปชื่ออะไรดีวะเออไอ้สามแล้วกันอ่ะชื่อสั้นๆเลยไอ้สามชื่อง่ายๆเลยด้วยรอบนี้เขี้ยวกุดกูต้องแบกแล้วให้ความอบอุ่นแก่ไอ้พวกมันฝรั่งนี่หน่อยไอ้พวกมันฝรั่งพวกหาเนี่ยแม่งขาดความอบอุ่นอะไรอุ่นๆอุ่นๆถึงเนื้อในเลยอ่ะจากมันฝรั่งแม่งจะกลายเป็นมันฝรั่งทอดไปแล้วโอเคด่านแรกก็ชนะไปแบบชิวๆเหรอนะแล้วก็อะไรวะเนี่ยเออหินร้อนเหรออะไรอะไรเนี่ยโอ้โหรอบนี้ไอ้พีชูเตอร์ร่างสอง โอเคผมได้ชื่อไอ้พวกพีชูเตอร์แล้วเอยิงหนึ่งนัดก็ไอหนึ่งเอยิงสองนัดก็ไอสองไอยิงสามทางก็ไอสามเออนี่จบโอเครอบนี้เหมือนมันจะบังคับไอ้ก้อนหินมันมันมันเป็นก้อนหินหรือเปล่าวะกูว่ามันน่าจะเหมือนก้อนกรวดมากกว่านะถ้าจำไม่ผิดไอ้ก้อนกรวดมันจะมีความสามารถก็คืออุ่นให้น้ำแข็งมันละลายมั้งโอเคลอง test ที่ตรงนี้แล้วกันเป่าฟูโอเคนี่ไงกลับมาฟื้นชีพกลับมามีชีวิตชีวาพืชกูมันมี น้ำแข็งใต้ตีนตกผลึกเลย พืชกูตกผลึกไอ้ห่าเอาเอาพืชกูเข็งเอาละให้ความอบอุ่นมาหน่อยนี่ไงโอ้เหมือนว่าไอ้ตกผลึกมันมันจะหายไปด้วยเว้ยถ้าแบบให้ความอบอุ่นโอ้ยพากเสียงเยอะไม่ได้ว่ะแม่งมันตอนกลางคืนอ่ะคือปกติผมชอบอัดตอนเช้าไงคุณจะได้แบบแหกปากได้เต็มประสิทธิภาพอ่ะแต่อันนี้คือกูแหกปากเต็มสูตรไม่ได้โอ้ยเซ็งเลยกูจบก็แค่นั้นแหละด่านเนี้ยง่ายๆเอาเฮ้ยซอมบี้มึงก็เขงเป็นเหมือนกันเหรอวะกูว่ามึงมีเสื้อกันหนาวแล้วทำไมมึงเขงได้วะอ่ะเอาเอาเฮ้ยเอาเนี่ยอ๋อไอ้อ่าพีชูเตอร์ร่างแรกมาอีกแล้วเอ๊ะไม่ไม่ไม่เราจะไม่เรียกพีชูเตอร์ร่างแรกเราจะเรียกมันว่าไอ้หนึ่งซึ่งมีอะไรเนี่ย พัดลมพัดลมฮาตาริอะไรลองลองใช้หน่อยดิไม่เป่าหุ้ยเอาเรื่องว่ะเผื่อใครสงสัยนะว่าทำไมผมแบบดูเหมือนเอ้ยไม่เคยเล่นด่านนี้ขี้โม้หรือเปล่าเออใช่กูไม่เคยเล่นด่านนี้จริงๆนะเนี่ยคือผมเคยเห็นแต่ผ่านๆไงคือกูไม่ค่อยได้เล่นหรอก เฮ้ยมึงจะให้บักหนึ่งกูเยอะเกินไปแล้วนะเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันจะเหิมเกินไปแล้วเจอกูพัดลมฮาตาลิเอาละไปพัดลมฮาตาลิเป่าชื่นใจอ่ามันช่างลมเย็นจริงๆเลยนะแต่ว่าจะว่าไปทำไมมึงหนาวเป็นวะมึงใส่เสื้อกันหนาวไม่ใช่หรอวะเอ้ยกูเราไม่เข้าใจ logic ของเกมนี่เหลือเกินเอ้ยมันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่นานที่สุดเท่าที่กูเคยเล่นเกมนี้มาเลยแหละ กูแบบเป่าเป่าแล้วรอแม่งยิงเสียเวลากูจังเลยเจอหมามุ้ยกูทิ่มตีนไปเออตรงนั้นแหละขอให้สนุกนะเว้ยโดนหมามุ้ยกูทิ่มตีนไปแบบเรื่อยๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดลมฮาตาลิพัดลมฮาตาลิเร็ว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 โอเคสวยสวยสวยตัวอีกตัวอีกตัวเร็วเร็วมันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้วโอเคโอเคไม่ทันไอ้หามเอ้ยรอบนี้มันจะเจอซอมบี้ตัวใหม่ว่ะซอมบี้อะไรวะเนี่ย ถือถือเขี้ยอะไรวะน่ะไข่มุกเลยเอาล่ะผมต้องตัดช่วงเวลาบางส่วนไปนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคือแบบว่าด่านหลังๆเนี่ยมันก็จะมีด่านเยอะเยอะเป็นพิเศษเลยด้วยและอ่าใช่กูไม่มีอะไรทำกูก็ต้องมาพากแล้วก็บนอยู่อย่างเงี้ยเออกูลืมกูลืมพูดถึงไอ้ซอมบี้ตัวใหม่เลยเว้ย เออเมื่อกี้มันทำอะไรวะปลาปลาไข่มุกใส่กูเลยโอเคมันปลา เออมันทำให้มันทำให้มันฝรั่งกูตกผลึกแล้วเอ้ยเดี๋ยวกันนะถ้ามันฝรั่งกูตกผลึกก็แสดงว่ามันจะทำให้มันฝรั่งกูขิงใช่ปะอ้าวอ้าวเอาปลาปลาใส่เขี้ยวกุดกูเป็นไงเขี้ยวกุดกูมีความอบอุ่นอยู่ในตัวเว้ยมึงจะปามาเท่าไหร่มึงก็แค่นั้นแหละส่วนไอ้มันฝรั่งกูที่มันไม่มีความอบอุ่นมึงก็โดนตกผลึกไปอย่างนั้นแหละเอาไปอิโรชิมากูนี่ไงระเบิดเจอกูชิวๆด่านเนี้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้มันจะฮะฮะตัวอะไรเนี่ยมึงไผ่นี่เออดูจากลักษณะท่าทางของมันแล้วเออพริกหวานเหรอ น่าจะใช่นะพริกหวานดูทรงเหมือนจะตี เอ อี ด้วยแฮะแล้วมันก็น่าจะให้ความอบอุ่นด้วยโอเคน่าจะเอามาแทนแตงมุกได้อยู่นี่จงให้ความอบอุ่นแก่ผักกาดกูจงตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอยู่ในน้ำแข็งโอเคผักกาดกูผักกาดกูแม่งสภาพกลายเป็นผักกาดแช่แข็งไปแล้วโอเคแล้วก็กลับมาฟื้นชีพเหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังเข้าหลังเข้ามันเหิมเกิมเกินไปแล้วอืออืออือต่อยมันผักกาดกูเชื่อว่ามึงทำได้อูเอาละมึงก็มีความพยายามในการทำให้ผักกาดกูกลายเป็นผักกาดแช่แข็งเนาะเออกูละเงือดเออเนี่ยปลาเข้าไปรีบๆจบเถอะด่านเชี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ what the fuck เอาเคี้ยวกุดกูเฮ้ยหาลากเมื่อกี้เคี้ยวกุดกูฆ่าไม่ได้เลยโอ้ยเคี้ยวกุดกูเอ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย เอาเผลอขุดผิดโอ้ยสมองกูไปมงไปหมดแล้วอะไรไอ้พวกหานี่มันชักจะมาเยอะกันเกินไปแล้วเนี่ยไอ้เดี๋ยวหมามุ้ยกูตกผลึกได้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวมึงอยู่ใต้ดินนะเว้ยมึงโดนไอ้หานี่ปลาไข่มุกใส่มึงได้ไงเนี่ยเอาเรียบร้อยกลายเป็นหมามุ้ยแช่แข็งไปแล้วเจริญมึงอะไรกันนักกันหนามึงอะไรกันนักกันหนาโอเคในที่สุดกูก็ได้พริกหยวกมาสักทีฮะนะ เอาละด่านนี้ก็มันไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกนะมันก็น่าจะมีแค่แบบว่า Peashooter กลายพันธุ์เนี่ยมันตีแจ๊ะแจ๊ะไปเออก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะด่านนี้เออเอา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 เฮ้ยเฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงก็บุกกันมาเร็วจังเฮ้ยให้กูเตรียมตัวก่อนอ๋อกูรู้แล้วกูไม่ได้เอาตัวแท้งมาไอหามือไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขี้ยวกุดกูตัวเดียวหวังว่าน่าจะไหวฮะนะเอาละหวังว่าเขี้ยวกุดกูแค่นี้น่าจะไหวฮะนะกูจะเชื่อมั่นในเขี้ยวกุดกูต่อไปเว้ยเพราะเขี้ยวกุดตาเนี่ยต้องแบกสุดๆแล้วล่ะนอกจากจะตี เอ อี ไม่พอตีหลายทิศอีกต่างหากเว้ยตัวอะไรมันจะเก่งอะไรขนาดนี้วะใช้ได้ยัน late game ได้เลยมั้งเนี่ยเรียบร้อยตายไปน้อง ฮะเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นซอมบี้หัวน้ำแข็งใช่ไหมกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม วัดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดดูเฮลเอาจริงดิพี่ชายเริ่มมามึงซัดกูเลยเหรอโอ้โหแม่งไม่ให้กูตั้งตัวเลย โอ้โห มึงมึงกะจะไม่ให้กูเล่นเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเยอะกันแย่วะเนี่ยเฮ้ยมั่วมั่วมั่วเลนกันชิบหายเลยจังหวะนี้ไอ้นี่ไงไอ้หัวน้ำแข็งเออมันทำอะไรได้มันน่าจะอึดกว่าซอมบี้ปกติแหละเพราะดูทรงแล้วหัวมันแข็งโป๊กขนาดนั้นน่ะอะไรมึงคิดว่ามึงอึดมากใช่ไหมหัวน้ำแข็งเจอกูตุนนี่ไงสไลด์แบบ moonwalk เฮ้ยเชี่ยกูอยากกินมึงมานานแล้วไอ้โดโด้ได้ยินข่าวว่ามึงเหมือนไก่ใช่ไหมแถมตอนนี้สูญพันธุ์ไปด้วยมาเลยน้องกูหิวมานานแล้วโอ้นี่ไงมาแล้วโดโด้เออมันมีความสามารถอะไรวะกูจะดูมันก่อนไหมหรือกูจะฆ่ามันก่อนดีเออดูมันก่อนก็ได้เพราะกูมีไฟเบอร์มะขามอยู่แล้วยังไงก็ one shot มันอยู่แล้วโอเคมันบินมันบินแล้วมันทำอะไรได้เอ้ยเดี๋ยวมันบินมันบินข้ามเอ่อมือศิลาจารึกเหรออ่านี่กินไป กินไฟเบอร์มะขามกูนี่ไงนกมึงไม่เคยกินไฟเบอร์มะขามดีน้องหน้าเขียวขี้แตกมึงข้ามรุ่นพี่มันฝรั่งกูไม่ได้หรอกเว้ยเพราะพี่แกสูงใหญ่ยาวมากชิบหายแล้วชิบหายแล้วกินกินไฟเบอร์มะขามกูไปก่อนเอามันไม่กินเออช่างแม่งโอ้อะไรวะเนี่ยโดโด้โคตรเยอะเลยมาเดี๋ยวเวลาลงกระทะกูแล้วอิโรชิมาจัดการแม่งโอเคชนะไปแบบ easy อะนะ ด่านอะไรอีกโอ้ยมึงเลิกเอาไอ้หนึ่งมาให้กูได้แล้วเอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยแครอท กูว่าหน้ามันไม่เหมือนแครอทสักเท่าไหร่นะมันมันคือต้นต้นไม้ใช่ป่ะต้นโอ๊กเหรอเออน่าจะใช่แหละต้นโอ๊กแหละเออเหมือนความสามารถมันจะผลักแฮะมันน่าจะมีความสามารถแค่นี้แหละโอเคมันไม่มีใบแล้วมันทำอะไรได้ โอเคมันก็เป็นตัวแท้งนั่นแหละดูทรงแล้วแต่ว่าตอแค่นี้มันจะแท้งอะไรได้อ่าเรียบร้อยหายไปแล้ว เฮ้ยมึงจะไม่ให้ตัวโจมตีอื่นนอกจากไอ้ Peashooter กูหรือไงวะเนี่ย เอาละช่วยไม่ได้เนาะวางวางไปแล้วกันไม่งั้นกูไม่มีตัวตีโอ้ยด่านนี้มันบังคับให้กูเล่นไอ้หนึ่งมาอีกแล้วเกลียดด่านที่มึงแบบบังคับให้กูเล่นไอ้หนึ่งจังเลยเอานี่ไง Peashooter ร่างสามกูมาแล้วเอาละเพื่อความเท่าเทียมขุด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 แล้วก็ขุดฮะมึงจะทำอะไรฮะเจอกูมึงกลับไปที่ที่มึงอยู่เลยไปนี่ไงตายตายสักทีเถอะเออนี่จบโอ้ ไอซอมบี้น้ำแข็ง แล้วแม่งทีมเขาแม่งก็มีอีก โอ้โห และอะไรวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว เห็ด ไอเห็ดเรืองแสงตอนภาคแรกใช่ปะ ดีละ ไอเห็ดเรืองแสงภาคแรกเนี่ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เอาล่ะเคี้ยวกุดกูเป็นพี่เลี้ยงเด็กสักครู่นะ เดี๋ยวมันก็ตัวโตเองแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่กินอ่ะ มันไม่กินไฟเบอร์มะขามกูเฮ้ย เฮ้ยมึงดูถูกคุณสมบัติขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มึงดูถูกคุณสมบัติไฟเบอร์มะขามขนาดนั้นเลยเหรอ มึงกินแล้วมึงขี้แตกไปต่างโลกเลยนะเว้ย เออจะว่าไปมันสามารถเป่าเป่าได้ด้วยไอ้นี่ได้ปะ ไม่ได้เว้ยมันเป่าด้วยก้อนกรวดไม่ได้ กูเพิ่งสังเกตมีสี่ wave เลยเหรอทำไมพวกมึงแม่งแบบดูกันยังวะเฮ้ยมันเกินความควบคุมแล้วเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยทำไมกูไม่เอาอิโรชิมามาวะ มึงจะมารวมญาติกันเลยฮะ โอเค น่าจะชนะแล้วล่ะ เออจะว่าไปกูจะทำยังไงกับเอสองตัวเนี้ยที่มันอยู่ในน้ำแข็งวะ ตอนนี้ตามึงละ จงออกมา เอ้า ฮะ คือมึงแข็งตายอยู่ด้านในเลยเหรอ